เปิดหน้าต่างเปิดประตูเปิดอะไรต่างๆนานาเปิดแล้วได้อะไรครับเปิดแล้วคือให้อากาศมันถ่ายเทวิ่งเข้ามาครับวิ่งเข้ามาถ่ายเทเข้ามาถ่ายเทเข้ามา นั่นคือหลักธรรมชาติของฮวงจุ้ยครับเราจะไม่แบบใช้สิ่งที่เราบอกว่าเอ้ยตำแหน่งธาตุหรือต่างๆนานาถามว่านักกษัตริย์หรือธาตุของตัวเราเองเนี่ย คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หรอก สมมติว่าคุณเกิดมาแล้วในปีนี้สมมติว่าใครเกิดในโชคครบรอบนะครับในปีนี้ปีวัวนะครับปีวัวปีนี้อาจจะครบ12ขวบ24 36 48ก็คือ12ปีมี1ครั้งนะครับ12ปีมี1ครั้ง นั่นคือหมายถึงว่าคนเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงนักกษัตริย์ของตัวเองได้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงธาตุของตัวเองได้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่กำหนดและเกิดมาวันเดือนปีเกิดของคุณได้ไม่มีโอกาสหลีกเลี่ยงได้เลย ถามว่าถ้าเวลาคนเราไปดูว่าเอ้ยวันเดือนปีเกิดนี้ไม่ดีจะต้องแก้แบบนี้จะแก้แบบนั้น งั้นผมถามกลับคำหนึ่งว่า เราจะต้องแก้อย่างนี้อีกสักกี่ครั้ง ปีนี้เราชง นะปีนี้เราชง สมมติว่าปีแพะ จะชงกับปีฉลูปีนี้ถูกไหมสมมุติว่าอย่างเงี้ยตอนนี้คนเกิดปีแพะจะต้องชงในปีนี้ทั้งปีจะทำยังไงครับ จะทำยังไง ถูกไหม แสดงว่าในปีนี้คนเกิดปีแพะจะทำธุรกิจต่างๆนานาลำบากใช่ไหม ไม่ใช่นะผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่จริงๆแล้วใน1วันเนี่ยคุณชงทุกวันอยู่แล้ว นะครับใครเคยได้ยินไหมว่าที่มาตีระฆังเป้งเป้งเป้งยามหนึ่งแล้วยามสองแล้วนะครับ นะ ในหนังเขาสมัยก่อนน่ะแต่คนจีนเขาจะถือว่า1เลิกยามเนี่ยคือ2ชั่วโมงนะครับฟังดีๆแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ย1เลิกยามเนี่ยคือ3ชั่วโมงแต่ถ้าคนจีนถือ2ชั่วโมงนะครับคือ2ชั่วโมงเขาจะบอกว่าใน1วันน่ะถ้าเอา2ชั่วโมงไปหาร24อ่ะเพราะใน1วันมี24ชั่วโมงถูกไหมครับ ถ้าเราเอา1วันไปหาร24นะเอา2ไปหาร24เท่ากับจะแบ่งออกเป็น12เลิกยาม นะครับฟังดีๆนะครับแบ่งออกเป็น12เลิกยาม12เลิกยามก็แบ่งออกเป็นอีกคือ12นักกษัตริย์ชวดฉลูขานถอมะลงมะเสงมะเมียมะแม่วอกจอกุลอ่ะ12นักกษัตริย์แสดงว่าถ้าใครเกิดปีแพะใน1วันเนี่ยมันจะต้องมี1เลิกยามที่เป็นเลิกยามของฉลูคุณจะเคยได้ยินว่า เลิกยามนี้เป็นเลิกยามของลิงของกุลของฉลูของขานของอะไรก็ตามนะครับนั่นคือความหมายว่าใน1วันน่ะมันจะมีนักกษัตริย์ที่ชงกับคุณน่ะมีอยู่แล้วใน1วัน แต่อาจจะมีแค่2ชั่วโมงใน2ชั่วโมงนั้นคุณอาจจะ เกิดอุบัติเหตุหรือคุณอาจจะนอนอยู่หรือคุณอาจจะอยู่บ้านที่ทำงานอาจจะไม่เกิดเรื่องแต่ในการเกิดเวลาการชงเนี่ยอยู่ที่ตัวเราด้วยครับไม่ใช่ว่าชงกับคุณแล้วคุณจะต้องเกิดเรื่องอุบัติเหตุหรือผ่าตัดหรือเจ็บป่วยอะไรตลอดเวลาไม่ใช่ครับถ้าคุณแข็งแรงธาตุไฟคุณแข็งเขาเรียกว่าธาตุไฟคุณไม่ตกคุณไม่ต้องกลัวครับเรื่องพวกนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าวันนี้จะชงหรือไม่ชงนะครับไม่ต้องกลัวเลยถ้าคุณคิดว่าคุณมั่นใจคุณแข็งแรง คุณไม่ต้องกลัวปีชง นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไว้ งั้นผมถามให้ทุกคนคิดตามอาจารย์นะพยายามคิดตามอาจารย์เรือหนึ่งลำครับเรือหนึ่งลำถามว่าในสมัยก่อนมันจะมีเรือหนึ่งลำที่เราได้ยินชื่อกันเสมอคือเรือโนอาห์ เรือโนอาห์เนี่ยเขาบอกว่าหรือ ไม่ต้องเป็นเรือโนอาห์ก็ได้เราเคยดูหนังหลายๆเรื่อง ที่เวลาเกิดอุทกภัย เกิด ภัยพิบัติ เจอโรคร้ายหรือเจออะไรต่างๆนานาเขาจะคัดคนที่ขึ้นไป แพทย์มีอัยการมีผู้พิพากษามีต่างๆนานาน่ะคือหลายๆอาชีพที่เข้าไปอยู่ในจุดๆนั้น ก็ถามว่าในหลายๆอาชีพเนี่ยแล้ว เรามาพูดถึงพืชผัก มาพูดถึงสัตว์สิ่งมีชีวิตเขาก็จะเอาพืชผักแต่ละชนิดเอาไปปลูกต่อไปเพิ่มเติมต่อ สัตว์ก็เหมือนกันเขาก็จะเอามาเป็นคู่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 อ้าวมียีราฟเอายีราฟขึ้นไป2ตัวเอามีอูฐก็อูฐขึ้นไป2ตัวเอาอะไรก็คือเอาไปหลบไปพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด อะไรขึ้นมาต่างๆนานาเนี่ยบนพื้นแผ่นดินอยู่ไม่ได้แล้วเราจะมีสิ่งหนึ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ได้เพราะเรามีตัวต้นแบบอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ผมก็เลยบอกว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือภาชนะชนิดหนึ่งที่บรรทุกพวกคุณน่ะไปให้ตลอดรอดฝั่งให้ได้ คุณลืมไปหรือเปล่าว่าบ้านของคุณน่ะ มีส่วนสำคัญกับตัวคุณมาก อะไรคือที่บอกว่ามีส่วนสำคัญกับตัวคุณมากครับ